Bye Bye ILTW ก็เป็นทางทีม Nigma นะครับผมประกาศอย่าง Official แล้วนะครับประกาศอย่างเป็นทางการนะครับผมว่าได้แยกทางกับผู้เล่นแครี่ของเขาอย่าง ILTW เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับผมทีม Nigma ต้องบอกว่าฟอร์มส้นตีนมากนะครับผมก็จบลงด้วยอันดับ แปด นะครับผมในการแข่งขัน ดี พี ซี ของโซน Western Europe นะครับผมพูดง่ายก็คือจบที่โหล่นั่นเองนะครับผมแล้วสุดท้ายนะครับผมทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คือการแยกทางกับ ILTW นั่นเองนะครับผมก็ฟอร์มของ ILTW นะครับผมก็ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับช่วงที่มาอยู่กับ Nigma ใหม่ๆนะครับจนสามารถช่วยให้ Nigma เนี่ยได้ไป WePlay นะครับผมก็คือได้ไป Major นั่นเองนะครับผม Major แรกหลังจากที่มีโควิด สิบเก้า นะครับผมแล้วก็เป็น Major เดียวนะครับผมที่ทางทีม Nigma ได้ไปนะครับผมแล้วสุดท้าย ที ไอ ก็ไม่ได้ไปนะฮะสำหรับทีม Nigma นะครับผมจนแล้วจนรอดนะครับผมในฤดูกาลนี้ก็จบที่โหลนะครับสำหรับ บี บี ซี ต้องได้ไปเล่นในดิวิชั่นที่สองนะครับผมสำหรับทีม Nigma นะครับเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตามากนะครับผมสำหรับแฟนๆของทีม Nigma นะครับผมสุดท้ายก็แยกทางกับ ILTW เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรอดูกันว่าแครี่คนใหม่นะครับผมของทีม Nigma จะเป็นใครนะครับผมแล้ว ไอ แอล จะได้ไปอยู่ทีมไหนไงก็ฝากแฟนๆ Nigma ติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel คนจะตะกองไว้ด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ